สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปตะลุย บุก Sticker LINE ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลด ตัว Sticker LINE จากประเทศญี่ปุ่นแบบฟรีๆนะครับ อย่างแรกที่จะต้องทำเราต้อง make sure ว่า ไอคอนเอ่อ account ของเรานะครับ จะต้องลิงก์กับ Facebook ลิงก์กับ Facebook แล้ว ลิงก์กับอีเมลแล้ว และก็ ตัว phone number นะครับ ก็คือเบอร์โทรครับ ห้ามมีนะครับ ก็คือต้องว่างไว้อย่างนี้ ถ้าจะทำได้แบบนี้คืออย่างที่บอกต้องลิงก์กับ Facebook แล้วก็ต้องมีอีเมลนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง LINE ครั้งแรกครับ หลังจากเปิด LINE เข้ามาเนี่ย เขาจะให้ล็อกอิน ก็คือให้ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ อันนี้สำคัญมากๆที่เราต้องทำ ต่อไปนะครับ ก็คือ ไปที่การตั้งค่าของตัว VPN ซึ่งผมได้โพสต์ตัว IP address ของประเทศญี่ปุ่นไว้ให้แล้วนะครับ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ iphone mod dot net นะครับ slash line นะครับ line ขีด vpn html ตรงนั้นจะมีคำอธิบายที่เป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ให้เนาะ คราวนี้วิธีการทำก็คือให้เราไปที่ setting ตัวเครื่องนะครับใน iPhone นะครับ มาที่ VPN นะครับ แล้วก็หากใครยังไม่มี VPN ประเทศ VPN ของประเทศนั้นๆ ก็แท็บไปที่นี่ก่อน add VPN นะครับ ตรง add VPN configuration ตรงนี้ให้เลือกเป็น พี พี ที พี ตรง ตรง description ตรงนี้ครับ ให้ใส่เป็นชื่อประเทศครับ อย่างเช่น Japan VPN นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี่ที่ผมโพสต์ไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามจุด หนึ่งสองสอง จุด เจ็ด จุดสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ พี ของ VPN ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วน Account นั้น จะมี VPNC นะครับ ตัวนี้ VPNC หรือ วี พี เอ็น ยู นะครับ ทางนี้เราสามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า Password นั้นจะต้องไปหาที่เว็บไซต์ของ ไฟ วี พี เอ็น ดอท คอม สแลช ฟรีทรายอัล นะครับ ตัว Password ตัวนั้นจะเปลี่ยนทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ ประมาณ ห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้แหละครับ มีอธิบายไว้ในเว็บอยู่ เราต้องพยายามใส่เรื่อยๆ แล้วเราต้อง connect แต่บอกว่า แต่ขอบอกก่อนว่า มันจะต่อค่อนข้างยากเพราะว่าคนใช้เยอะ เพราะเป็นของ Free นะครับ ดังนั้นผมจะใช้ ของส่วนตัวที่ผมมีแล้วกันนะครับ ซึ่งผมได้เซตเอาไว้แล้วนะครับ ก็ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ Japan ที่เราได้ตั้งค่ามา หลังจากนั้นก็กดเปิด VPN นะครับ แบบนี้ โอเค กว่าจะเชื่อมต่อได้นะครับ นี่นะครับจะเป็น ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ สถานะว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นไอคอนของ VPN อยู่ข้างบน จากนั้นครับผมไม่รอช้าเปิด LINE ขึ้นมานะครับ ไปที่ Sticker Shop Sticker Shop ปุ๊บ อ่ะ รอให้เขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่แท็บ Free นะครับ จะพบว่าไอเอ่อ Sticker ที่แจก Free ของญี่ปุ่นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด ทั้งหมดจะมีประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับ คือถ้าใครเข้ามาแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ก็แท็บไปที่ตัว Sticker Free แล้วก็กดดาวน์โหลดตัวนี้ แต่ ตรงนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บางอันอาจจะต้องเพิ่มเป็นเพื่อน คือ add เป็นเพื่อนก่อนนะครับ บางอันก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็มีวิธีการเพียงเท่านี้แหละครับผม หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถ disconnect ก็คือหยุดการเชื่อมต่อของ ตัว VPN ก็ได้นะครับผม แล้วตัว Sticker ที่เราดาวน์โหลดมาครับ มันจะอยู่ที่ Purchase History หรือว่า My Sticker ก็ได้ นะครับ ตรง Purchase History จะเป็นรายการล่าสุดที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ ก็คือเราก็ซื้อตัว Free มานี่แหละ เนี่ยหลังจากนั้นเราก็เรามาโดดดาวน์โหลดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ทีหลังนะ ถ้าสมมติว่าเราติดตั้งตัว LINE ใหม่นะครับ อ่ะ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ คิดว่าน่าจะทำตามกันได้ละ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ